กิจประเสริฐสวัสดีค่ะ ขณะนี้เราอยู่ที่ The Pandora เขายายเที่ยงนะคะ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินจุดใหม่บนเขายายเที่ยงนะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบ ที่ The Pandora เขายายเที่ยง ที่นี่จะมีบริการที่พัก แล้วก็อาหารแล้วก็กาแฟด้วยนะคะ นี่จะเป็นสะพานแก้วของที่นี่นะคะ ซึ่งสามารถเดินออกไปแล้ว จะเห็นวิวโดยรอบของเขายายเที่ยงใต้นะคะ พร้อมกับอำเภอปากช่องซึ่งมองเห็นไกลๆนู้นนะคะ ที่เห็นข้างหน้าก็จะเป็นที่พักแล้วก็โซนร้านอาหาร ที่นี่จะอยู่ที่เขายายเที่ยงใต้นะคะ ก็เปิดทำการแล้วนะคะ อากาศบนนี้ก็จะเย็นสบายนะคะ เราอยู่ที่เขายายเที่ยงใต้ The Pandora เขายายเที่ยงนะคะ แล้วอย่าลืมคิดถึงรถ คิดถึงเรา คิดถึงกิจประเสริฐนะคะ สวัสดีค่ะ